สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์รัตนไตรวงศ์เกษตรอำเภอเมยวดี ในระบบการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เป็นนโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรมุ่งหมายให้เกษตรกรรายย่อยรวมกลุ่มกันเกิดการบริหารจัดการในรูปแบบการดำเนินการกลุ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวการแปรรูปและการตลาดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการบริหารจัดการการตลาดเพื่อเพิ่มโอกาสในการแข่งขันวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลเมยวดีอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดได้เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนถึงปัจจุบันโดยมีหน่วยงานของภาครัฐและหน่วยงานภาคีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานมุ่งหวังให้เกษตรกรได้มีการพัฒนายกระดับแปลงใหญ่ด้วยเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่และสามารถบริหารจัดการสินค้าเกษตรได้อย่างครบวงจรทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นสร้างรายได้ให้เกษตรกรมีความมั่นคงต่อไป
ชื่อนิภากรจิตจักรเนาะค่ะเป็นประธานแปลงใหญ่ข้าวหมู่หนึ่งตำบลเมยวดีอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด มีสมาชิกทั้งหมดแปดสิบสี่ไร่พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ แต่ก่อนเนาะค่ะกลุ่มเฮาก็จะเกิดจาก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลเมยวดีเนาะค่ะคือเฮาก็จะร่วมตัวกันผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นหลักกลุ่มเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่เนาะค่ะในปีห้าเก้าซึ่งมีสมาชิกเนาะค่ะเข้ามาร่วมกันลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดให้ข้าวเฮาเนี่ยมีคุณภาพเพื่อต่อรองกับตลาดเนาะค่ะกับพ่อค้าที่เพิ่นเข้ามาเสนอกับกลุ่มเนาะค่ะแต่กลุ่มเนาะค่ะจากการดำเนินมาในปีห้าเก้ากลุ่มเนี่ยก็ยังประสบปัญหาอยู่ในการที่เฮาผลิตแล้วแล้วเฮาบ่มีหม่องรวบรวมเนาะค่ะก็ยังต่างคนต่างขายอยู่จนปีหกสี่เนาะค่ะกลุ่มก็ได้มีโอกาสได้รับเงินสนับสนุนเนาะค่ะจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาดเนาะค่ะงบประมาณตัวนี้สามล้านบาทเนาะค่ะดีใจหลายเนาะค่ะได้กลุ่มเนี่ยเสนอโครงการเนาะค่ะเฮ็ดโกดังรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรก็คือตัวนี้เนาะค่ะแล้วก็โฟกรีดเพื่อสิเอามาลดต้นทุนในการประกอบแรงงานเนาะค่ะเพราะว่ากลุ่มน่ะเป็นผู้สูงอายุสัดส่วนหลายแล้วแล้วเฮากะได้โตโฟกรีดมาเนาะค่ะเพื่อสิลดแรงงานลงแล้วก็ตาสั่งเนาะค่ะเฮาแตะกอนเนี่ยเฮาบ่มีตาสั่งไอ้ให้กับสมาชิกเฮาก็ต้องไป สั่งกับร้านสั่งเพิ่นเนาะค่ะซึ่งเฮ็ดให้กลุ่มเนี่ยเพิ่มต้นทุนให้กับสมาชิกไปอีกก็เลยเสนอโครงการนี้ไปกันเฮาได้รับสนับสนุนตะสั่งมาพร้อมเนาะค่ะเฮ็ดให้กลุ่มเนี่ยก็มีสถานที่รวบรวมให้กับสมาชิกกลุ่มเนาะค่ะเฮ็ดให้กลุ่มเฮาเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็รวบรวมผลผลิตเนาะจากสมาชิกกลุ่มเขามาไว้เพื่อต่อรองราคากับตัวแทนจำหน่ายหรือว่าโรงสีต่างๆเนาะค่ะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยมีโอกาสหลายขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ตอนนี้เนาะค่ะศูนย์ข้าวชุมชนตำบลเมยวดียังกระจายไปตำบลอื่นๆพร้อมแล้วก็แล้วก็อำเภออื่นๆเนาะค่ะเพื่อให้เพิ่นเข้ามาเนาะค่ะมีโอกาสคือเฮาแล้วก็เป็นจุดเรียนรู้ให้กับเพิ่นอีกพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะด้านการตลาดนะคะของกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวเมยวดีนะคะพวกเขาก็จะรวบรวมนะคะรวบรวมกันผลิตข้าวคุณภาพส่วนหนึ่งแล้วก็ข้าวทั่วไปอีกส่วนหนึ่งแล้วก็รวบรวมกันซื้อจัดซื้อนะคะ โดยการให้บริการถึงบ้านของสมาชิกนะคะผู้ใดต้องการขายข้าวเพื่อเป็นการต่อรองกับพ่อค้าคนกลางนะคะถ้าเขาเป็นเม็ดพันธุ์ดีนะคะผลิตเม็ดพันธุ์ก็คือไข่แดงที่เขาเอิ่นกันเนาะไข่แดงเขาซื้อเม็ดพันธุ์จากศูนย์ข้าวชุมชนนะคะที่เพิ่นผลิตเม็ดพันธุ์แล้ว เขาก็เอามาขายให้เพิ่นมันจะได้ราคาสูงนะคะแล้วก็ทางแปลงใหญ่จะเป็นผู้รวบรวมนะคะถ้าศูนย์ข้าวชุมชนเพิ่นได้รับออเดอร์เพิ่นจะมาซื้อน้ำแปลงใหญ่ไปผลิตเพื่อจำหน่ายตามออเดอร์นะคะส่วนผู้ที่มาซื้อนะคะเพิ่นจะติดต่อมาทางเพจทางโทรศัพท์นะคะที่จองล่วงหน้า เพิ่นก็มาอาจจะมาลงแปลงหรือเพิ่นเคยซื้อเฮาไปแล้วอย่างเช่นสหกรณ์นะคะสหกรณ์ของละแวกใกล้เคียงบ่ว่าจะเป็นอำเภอหนองพอกอำเภอโพนทองนะคะอันนี้อยู่ใกล้เคียงเฮาเพิ่นจะมาติดต่อไว้แต่เนิ่นๆนะคะเฮาก็จะผลิตเม็ดพันธุ์ให้เพิ่นแต่สำหรับพ่อค้านะคะที่เพิ่นเคยซื้อน้ำเฮาไปขายตามหมู่บ้านนะคะเพิ่นจะจองมานะคะเฮาก็รวบรวมนะคะต่อรองกับเพิ่นคือตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้เฮาสิเอาราคาจักบาทนะคะก็อ้างอิงจากศูนย์ข้าวร้อยเอ็ดศูนย์เมล็ดพันธุ์ร้อยเอ็ดตั้งเป้าปีนี้ก็คือกระสอบละหกร้อยบาทเฮาก็ได้ตามเป้านะคะปีนี้ก็แสดงว่าก็ได้เข้าหลายพอสมควรนะคะออเดอร์ก็มาพอสมควร แล้วก็แปรรูปอีกก็มีออเดอร์แปรแปรรูปมากอะคือเป็นข้าวสารทางกลุ่มก็รวบรวมกันว่าเพื่อสร้างแรงงานให้ชุมชนนะคะเขาก็จะไปแปรรูปเป็นข้าวสารแพ็คเป็นกิโลนะคะกระสอบละสี่สิบโลยี่สิบโลห้ากิโลแบบนี้แล้วแต่ออเดอร์เพิ่นนะคะ ค่ะแปลงใหญ่ข้าวเมยวดีนะคะผลิตเม็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายให้ชุมชนนะคะให้ให้ชาวนาได้เม็ดพันธุ์ดีกระจายในชุมชนแล้วก็รับซื้อคืนนะคะจากการเป็นชาวนาที่มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำนาผลิตข้าวเฮ็ดหลายได้หน่อยปัจจุบันมาเฮ็ดหน่อยได้หลายจากการเป็นชาวนามาเป็นชาวนามืออาชีพอันนี้ฝากขอบคุณคณะกรรมการและก็ที่ส่งเสริมให้ชาวนามาเป็นชาวนามืออาชีพก็ขอบคุณค่ะ ใ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิตาภาขาวภูเขียวเป็นคณะกรรมการแปลงใหญ่ วันนี้มีความรู้สึกดีใจ ที่ได้มาพูดถึงเรื่องแปลงใหญ่ เรามีความภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณทางคณะรัฐบาลที่ส่งเสริมแปลงใหญ่ ดีใจที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของเกษตรกรหรือชาวนา เพราะว่าแปลงใหญ่ได้ลงมาสนับสนุน เช่น เครื่องชั่งคอมพิวเตอร์โฟล์คลิฟต์ที่เอามาช่วยในเรื่องแรงงาน เพราะว่าแรงงานเรานับวันที่จะแก่ลง แล้วก็เราได้มาตรงนี้มาช่วยได้เยอะ มันเป็นอะไรที่แบบมันพูดไม่ถูกอะค่ะ มันมันมีความรู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ดีใจ เรามองไปข้างหน้าว่าเราหาทายาทผู้ที่จะมาสืบทอดกัน เป็นเกษตรกรมันยาก แล้วพอได้เครื่องมาช่วยเป็นแรงแล้วก็มันทำให้เรารู้จักการใช้ประยุกต์ใช้เพื่อจะบอกต่อกับลูกหลานว่ามันมีอะไรเข้ามาช่วยได้ในการเกษตร แล้วเพื่อเป็นการปลูกฝังไปในข้างหน้าว่าเราจะทำได้ลูกหลานมาจะมาสานต่อได้ แล้วอีกเรื่องนึงที่ภาคภูมิใจมากก็คือการที่เราได้รวบรวมผลผลิตจากที่เราประสบปัญหาเรื่องสมาชิกไม่มีที่รวบรวมผลผลิตเราได้สิ่งนี้มาก็คืออาคารอาคารรวบรวมผลผลิตเราได้รวบรวมผลผลิตจากสมาชิกแล้วก็รวมไว้แล้วเราสามารถต่อรองกับพ่อค้าแล้วก็สามารถกำหนดราคาเองได้เรามีความภูมิใจในแปลงใหญ่ของเราค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราขายผลผลิตได้แล้วเราสามารถปันผลกลับสู่สมาชิกของเราได้ค่ะ
ค่ะสำหรับทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอเมยวดีก็คอยเป็นพี่เลี้ยงนะคะให้คำปรึกษานะคะก็รับฟังปัญหาร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อจะให้กลุ่มสามารถที่จะบริหารจัดการกลุ่มได้อย่างเข้มแข็งและที่สำคัญก็คือกลุ่มสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะคะแล้วก็การเยี่ยมเยียนติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามนโยบายของรัฐหรือโครงการต่างๆนะคะบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้กลุ่มสามารถดำเนินงานโครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะเกิดประโยชน์สูงสุดในขณะที่กลุ่มก็มีความพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรู้นะคะองค์ความรู้นวัตกรรมที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในกลุ่มให้ได้มากที่สุดเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่หรือทีมงานของเราที่จะสามารถลงพื้นที่ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่และง่ายต่อการปฏิบัติงานซึ่งส่งผลให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
แปลงใหญ่ข้าวเมยวดี ผลิตเมล็ดพันธุ์ดีกระจายสู่ชุมชน